สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะลิเวอร์พูลและนักเตะพรีเมียร์ลีกกันครับ อัปเดต เอกิติเก้จะเดินทางถึงฮ่องกงในวันนี้ และจะใช้เบอร์ ห้าสิบสี่ ในการทัวร์ pre-season Official สโมสรลิเวอร์พูลประกาศเปิดตัวฮูโกเอกิติเก้อย่างเป็นทางการ โดยค่าตัว หกสิบเก้า ล้านปอนด์บวก add-on สิบ ล้านปอนด์เซ็นสัญญา หก ปี ทีมงานหลังบ้านวิเคราะห์แล้ว เอกิติเก้ยังพัฒนาได้และมีประโยชน์ เจมส์เพียร์สเปิดเผยว่าทีมงานหลังบ้านของลิเวอร์พูลเชื่อมั่นว่าฮูโกเอกิติเก้จะสามารถพัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ภายใต้การคุมทีมของอาเน่ชลอตแม้จะไม่ใช่ศูนย์หน้าจอมถล่มประตูก็ตาม โดยอาเน่มองว่าเอกิติเก้เป็นกองหน้าที่เล่นได้หลากหลาย นอกจากจะเล่นเป็นเบอร์ เก้า แล้ว ยังสามารถออกข้างและเล่นหน้าต่ำได้อีกด้วย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เหมาะกับระบบของลิเวอร์พูล ทีมวิเคราะห์ของสโมสรชี้ให้เห็นว่าเอกิติเก้ทำผลงานได้ดีในหลาย ๆ ด้าน โดยไม่ได้มองแค่สถิติการทำประตูเท่านั้น แต่เป็นเขากองหน้าที่มีความหลากหลาย และมีความยืดหยุ่นสูง เมื่อเทียบกับกองหน้าตัวเป้าคนอื่น ๆ แทบไม่มีใครเลยที่มีศักยภาพหลากหลายใกล้เคียงกับเอกิติเก้ในช่วงวัยเดียวกัน โดยเชื่อว่าผลงานการทำประตูของเขาจะพัฒนาขึ้นเรื่อย ๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงมั่นใจว่า เขาคือการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่า ยื่นสัญญาใหม่ล่อใจ ฟุตมาเก็ตโตและอีกหลายแหล่งข่าวออกมารายงานตรงกันว่า หงแดงลิเวอร์พูลได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับอิบราฮิมาโคนาเต้กองหลังชาวฝรั่งเศส พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กองหลังวัย ยี่สิบหก ปี เข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับทีม ท่ามกลางข่าวลือที่ว่า ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดต้องการตัวเขาไปร่วมทีม และพร้อมจะดึงตัวไปในช่วงซัมเมอร์นี้ หรือรอให้หมดสัญญาแล้วดึงตัวไปแบบไม่มีค่าตัวในปีหน้า ล่าสุดหลายสื่อออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ที่ดีกว่าเดิมให้กับโคนาเต้แล้ว แต่ทางโคนาเต้ก็ยังไม่ได้ตอบรับอะไรออกมา ด้วยความที่ได้รับความสนใจจากราชันชุดขาวด้วย อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังมองในแง่ดีว่า ด้วยสัญญาฉบับใหม่ที่อัพค่าเหนื่อยให้เป็นจำนวนมาก และบทบาทที่สำคัญในยุคของอาเน่ชลอตจะทำให้พวกเขาสามารถโน้มน้าวใจกองหลังชาวฝรั่งเศสเอาไว้ได้ นอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากฟาบิซิโอโรมาโนว่าลิเวอร์พูลจะไม่ปล่อยโคนาเต้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และหวังว่าจะสามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่ได้ใน สองถึงสาม เดือนนี้ คาริมอาฮเมดเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดาวเตะวัย สิบแปด ปีรายนี้อยู่กับสโมสรเยาวชนตั้งแต่อายุ หก ขวบ และสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นในนัดประเดิมสนามให้กับทีม ยู สิบแปด ในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ด้วยการทำประตูในศึก เอฟ เอ ยุทธคัพกับ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ อาฮเมดสามารถเล่นได้ทั้งในตำแหน่งกองหน้าและกองกลางตัวรับ ซึ่งความคิดสร้างสรรค์ของเขาจะช่วยปลดล็อกแนวรับฝ่ายตรงข้าม ในฤดูกาลที่แล้วเขาได้ลงเล่นให้กับทีม ยู สิบแปด และทำไป เจ็ด ประตู ห้า แอสซิสต์ และยังได้ลงเล่นในยูฟ่ายูทลีกพบกับโบโลญญาและแอร์เบไลป์ซิก อาเมดจะลงเล่นในฤดูกาล สองพ
พันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก กับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ภายใต้การคุมทีมของร็อบเพจหัวหน้าโค้ชคนใหม่ หลังจากพัฒนาฝีมือขึ้นมาอีกขั้น สิบ อันดับแข้งค่าตัวแพงสุด ตลาดนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า สรุป สิบ นักเตะค่าตัวแพงสุด ในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า นำโดยฟลอเรียนเวียตหนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ ตามด้วยเอ็มเบโมซบแมนยู เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ และคุนย่าซูบิเมนดี้ โจอัลเปโรติด top five ครบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันคว้าตัวไบรอัน เอ็มเบมโบกองหน้าทีมชาติแคเมรูน มาจากเบรนท์ฟอร์ด คู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา แมนยูตกลงจ่ายค่าตัวของเอ็มเบมโบให้เบรนท์ฟอร์ดจำนวน หกสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาท โดยแบ่งจ่าย สี่ งวดบวก add-on อีก หก ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ขณะที่ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ใช้เงินเสริมทัพมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ โดยหากรวมกับฮูโกเอคิติเก้กองหน้าฝรั่งเศสที่ยังไม่ย้ายทางการก็จะสูงถึง สองร้อยเก้าสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หมื่นสามพัน ล้านบาทเลยทีเดียว ด้านฟลอเรียนเวียตกองกลางทีมชาติเยอรมนี เป็นนักเตะที่มีค่าตัวสูงสุดในซัมเมอร์นี้ หากนับจนถึงปัจจุบัน หลังลิเวอร์พูลจ่ายค่าตัวให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซนหนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท และหากรวม add-on ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาทเลยทีเดียว สิบ อันดับนักเตะย้ายทีมมูลค่าสูงสุดในซัมเมอร์นี้ นับทางการจนถึงวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หนึ่ง ฟลอเรียนเวียตเลเวอร์คูเซนไปลิเวอร์พูลค่าตัวบวก add-on หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ สอง ฮูโกเอกิติเก้ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปลิเวอร์พูล หกสิบเก้า ล้านปอนด์บวก add-on สิบ ล้านปอนด์ สาม ไบรอัน เอ็มเบมโบ เบรนท์ฟอร์ดไปแมนยู เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ สี่ มัตเตอุส คุนยา วูฟไปแมนยู หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ห้า มาติน ซูบิเมนดี้ โซเซดัดไปอาร์เซนอล หกสิบ ล้านปอนด์ หก โจอัลเปโด ไบรตัน ไปเชลซี หกสิบ ล้านปอนด์ เจ็ด มัตเตโอ เรเตกี้ อตาลันตา ไปอัลกาดิเซีย ห้าสิบหกจุดสาม ล้านปอนด์ แปด โมฮัมเหม็ด คูดูส เวสต์แฮม ไปสเปอร์ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ เก้า แอนโทนี เอลังกา ฟอเรสต์ ไปนิวคาสเซิล ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ สิบ เจมี่ กิตเทน ดอร์ทมุนด์ไปเชลซี ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่าย ฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณครับ